จากเราเมื่อไหร่ก็ได้ตอนถึงจะเป็นที่พึ่งในบางกรณีและในบางเวลา การปล่อยวางควรฝึกอย่างไร ทีนี้เรื่องของการการปล่อยวางเลยเราก็แยกระหว่าง เหตุกับผล เราไม่ได้ปล่อยวางในเหตุหมายถึงว่าเราเห็นอะไรที่สมควรจะทำ เราก็ต้องพยายามทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่เต็มความสามารถอย่างขยันหมั่นเพียรไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรค แต่ สิ่งที่เราจะปล่อยวางคือ ความหวัง ในผล หรือความต้องการและความอยากในผล ดังนั้นเมื่อเราเราทำงาน มันเราไม่สามารถที่จะที่จะวัดได้ว่า ใช้เวลาใช้ความตั้งใจ ในปริมาณนี้จะได้ผลในปริมาณนี้มันไม่ใช่ มันไม่เหมือนคณิตศาสตร์อย่างนั้นเพราะว่ามันก็ต้องมีเหตุปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องหลายอย่าง ที่เราควบคุมไม่ได้ ถ้าทำงานในหมู่บางทีเราก็ทำส่วนของเราให้ดีแต่คนอื่นก็ทำไม่ดีผลร่วมก็ไม่ดีก็มี หรือว่าบางทีก็ทำงาน ก็มีระบบการทำงานอาจจะมีคนกลั่นแกล้งก็ได้หรือว่าอยู่ในระบบที่มีการประจบประแจงมีการสอบพลอถ้าเราไม่เอาด้วยบางทีงานเราดีแต่เราไม่ก้าวหน้าเพราะเราเราไม่ยอม ประจบประแจงผู้ใหญ่ มันก็มีหลายอย่างที่ งานของเราดีแต่ว่าผล อาจจะไม่ตรงตามที่เราต้องการ แม้แต่การสอบบางทีก็สอบ บางทีในวันที่สอบนี้ครูที่เป็นผู้ ผู้ ให้คะแนนอารมณ์ไม่ดีเพิ่งทะเลาะกับสามีและภรรยามาแล้วก็เจอข้อสอบเราลายมือไม่สวยแล้วก็ แย่ไปเลยก็มี มัน มันก็มีอะไรหลายอย่างที่มา เกี่ยวข้องได้ ฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้เราเป็นทุกข์คือการหมายมั่นปั้นต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ แต่เรา ถ้าเราฉลาดเราก็ถือว่า อะไรอะไรบ้างที่อยู่ในความรับผิดชอบของเราได้ เราก็รับผิดชอบในส่วนนี้ให้เต็มที่ แต่ส่วนผลที่จะเกิดขึ้นไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของเราขึ้นอยู่กับคนอื่นอยู่กับสิ่งแวดล้อมขึ้นอยู่กับหลายอย่าง ฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยวาง เราก็ทำส่วนที่ ส่วนที่เป็นของเราให้ให้ดีแล้วแล้วก็ปล่อยวางในผลที่จะเกิดขึ้น การการการปล่อยวางจึงไม่ใช่การปล่อยปละละเลยในเรื่องหน้าที่ แต่ว่าเป็นเรื่องความรู้สึกต่อหน้าที่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผลของการทำหน้าที่ ภาษา มีมีหลานสาวอายุสิบห้าปี ทางโรงเรียนพาไปเข้าค่าย นั่งสมาธิ กลับมาไม่ น่าจะอ่านอ่าน
มีหลานสาวอายุสิบห้าปีทางโรงเรียน พาไปเข้าค่ายนั่งสมาธิกลับมา ไม่ตอบเลยค่ะ บ่นว่า อยากให้อยากให้ทำอะไรไม่รู้ แต่ดิฉันเห็นว่าเป็นประโยชน์มาก ชวนมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ไม่ยอมมา และไม่ยอม ไม่ยอมชอบ ดิฉันจะทำอย่างไรดี ให้หลานสาวหันกลับมาลองปฏิบัติธรรมค่ะ ครับ
เก่งนะ ไม่ค่อยจะเข้าใจ ก็คงจะ ต่อจากคำตอบ ที่แล้วมาว่าต้องปล่อยวางใช่ไหม แล้วเราก็ มีความหวังดีต่อหลาน และเชื่อว่าการการปฏิบัติธรรมจะมีประโยชน์ ต่อหลานเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง คิด หาวิธีที่ดีที่สุด ที่จะได้ชักชวนหลานให้มาสนใจ แต่ถ้าความหวังเรามีความหวังดีแต่ว่าขาดเทคนิค ในการนำเสนอ หรือว่าเราไม่ไม่สามารถที่จะ ทำให้ หลานสาวมีศรัทธา ทำให้ หลานสาวไปโดยอคติ พร้อมที่จะจับผิดพร้อมที่จะปฏิเสธแล้ว มันก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่เรื่องนี้ก็น่าเห็นใจเพราะว่ามันก็ไม่แน่นอนจริงๆก็อาตมาก็ เห็นที่เขามีการ จัด ค่ายเยาวชนอย่างที่สีเขียวเนี่ย ก็ปีหนึ่ง ก็เป็นพันๆคน แล้ว Ajahn ที่สอนก็ส่วนมากเด็กก็ไม่ได้ตั้งใจไปทางโรงเรียนจัดหรือว่า ทางบ้านจัด แล้วจะมี เจ็ดวันหรือสิบวัน แล้วสองสามวันแรกจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ปฏิเสธที่จะไม่เอา ออกไปข้างนอกบ้างอะไรอะไรบ้างแต่พอผ่านวันที่สามแล้วก็เห็นว่ายังไงไงก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้กลับบ้านจะต้องอยู่ที่นี่ต่อก็เลยยอมและสุดท้ายก็ ก็ได้ได้ประโยชน์มาก ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด แต่ก็คงจะมีบางคนเหมือนกันที่ว่าไม่ยอมเป็นอันขาด แต่แต่มันเป็นตัวอย่างที่ว่าบางคนไปด้วยถูกบังคับเลยไม่ไม่พอใจเลยแต่ว่าพอพอไปทำจริงๆแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเมื่อเขาได้ได้ทำจริงๆแล้วเออก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน ฉะนั้น เรื่องเรื่องการบังคับบางบางทีก็สำหรับคนบางคนนี่ก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน แต่สำหรับเด็กคนนี้เขา ไม่เลยเขาเขาก็เข้าไปแล้วก็คงจะ ไม่พอใจมากแล้วก็ตั้งใจจะไม่รับประโยชน์เขาคง ได้ไปเบียดเบียนตัวเองเพื่อเบียดเบียนคนอื่น ยังไงก็ก็ต้องใจเย็นๆถ้าถ้าตอนนี้ หลานสาวอคติก็ต้องวางไว้ก่อนก็คือไม่บังคับอะไร แล้วก็ ถ้าหากว่าใน เวลาผ่านไปสักน้อยหนึ่ง ก็มีโอกาสที่ที่จะพาไปแบบที่ไม่ ไม่ไม่เป็นการบังคับมากก็มี ที่ให้ ไปในในที่เขาชอบหรือว่าที่เขาจะยอมไปก็ไม่ต้องไปแบบเข้าค่ายไปเช้าไปทำบุญหรือไปฟังเทศอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าให้อ่านหนังสือหรือว่า ให้ซีดีไป แต่ถ้าเขาไม่ยอมจริงๆแล้วก็ต้องปล่อยวางไว้ก่อน คนเราก็ สิบห้าสิบหกก็ยังเวลาน้อยบางที คนเราต้องเกิดมีปัญหาชีวิตจึงจะยอมหยุดแล้วมาทบทวนชีวิตแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่ บางคนก็บารมีเนี่ยอายุน้อยก็ ปัญหาส่วนตัวยังไม่มีแต่เกิดความต้องการที่จะพัฒนาชีวิตให้สูงขึ้น แต่บางคนก็ต้องมีคนรอบข้างที่ทุกข์ทรมานและมีปัญหาส่วนตัวจึงจะ ยอมหยุดยอมมันก็ตื่นจากความหลับ แต่ว่า แต่ละคนที่ว่ามีกรรมเป็นของของตนซึ่งเรา เราก็หวังดีแล้วก็พยายาม ช่วยคนอื่นแต่ถ้าเขาไม่ยอมหรือว่ามาทำไม่ได้ไม่ได้ผลเราต้องปล่อยวางไว้ก่อน